นี่นะครับ และนี่ก็คือภารกิจตอนเช้าของพลทหารนะครับ ตื่นมาก็จะมีสิบเวรเป่า ตื่นแล้วก็จะพาน้องๆออกกำลังกายตอนเช้านะครับ
เอา
เพื่อสุขภาพที่ดี
หน้ากระดานสองแถวเปิดระยะสองช่องแขนข้างหนึ่งลึกจัดแถว
การออกกำลังกายก็จะเป็นตามท่าของพระราชทานเลยนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แล้วแต่เราจะเล่น ตามจำนวน
เด้ง เริ่ม
นี่นะครับหลังจากที่จบแล้วก็จะพาน้องๆทำความสะอาดกองร้อยนะครับ
ทำดีทำดี
ก่อนที่จะไปเคารพ ธงชาติแล้วก็ไป
พาน้อง
รับประทานอาหารต่อไปนะครับ
นี่นะครับก็เป็นการพาน้องทหารเดินแถวมา
ยอด
รับประทานอาหารไปดูว่าอาหารตอนเช้าน้องทหารเป็นอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือเมนูอาหารตอนเช้านะครับ ซึ่งก็มีเยอะนะครับมีเยอะพอควรเป็นหม้อเลยนะครับเป็นแกงจืดแล้วก็ผัดลูกชิ้น ซึ่งการรับประทานก็จะรับประทานในถาด
วันนี้ครับถ่ายคลิปครับ
ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เป็นครอบครัว
ไม่กินข้าวกันครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณคนที่ติดตามจนจบคลิปด้วยนะครับ ไว้จะมี คลิปวิดีโอใหม่ๆลงเรื่อยๆก็ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับใครติดตามจบ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ